สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับอแม็กมีกุศลเช่นเคยนะครับทาง YouTube วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเปิด YouTube หรือว่าดู YouTube หรือว่าฟังเพลงใน YouTube นะครับให้มันเล่นวนซ้ำนะครับอ่าเคยเป็นไหมเวลาที่เราฟังเพลงนะครับเราจะเปิด YouTube ไว้ใช่ไหม แล้วมันจบแล้วมันจะไม่วนให้ วันนี้เราจะมาบอกนะครับ ให้มันเล่นจบแล้วให้มันวนซ้ำกลับมาที่เดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น คลิปเพลงหรือว่าจะเป็นวิดีโอเป็นอะไรใน YouTube นะครับให้มาเล่นวนซ้ำนะครับ อ้าวไม่พูดมากเราไปดูใน YouTube เลยนะครับก่อนอื่นก็ ไปโหลดแอป YouTube ก่อนอ่าคิดว่าทุกคนคงมีกันอยู่แล้วนะครับ ก็เปิดเข้าไปใน YouTube ครับผม อ่าผมจะเปิด คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่า เราหยุดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ พอเราเปิดคลิปขึ้นมาแล้ว แตะไปที่หน้าจอนะครับ แล้วก็กดตรงที่สามจุดไข่ปลานะครับ เห็นไหมสามจุดไข่ปลาขวาบน นะครับผม แล้วก็มองหาคำว่าเล่นวิดีโอวนซ้ำนะครับให้เรากดเปิดนะครับแตะเข้าไป ตรงเล่นวิดีโอวนซ้ำนะครับ อ่ามันก็จะ ปิดแถบลงไปแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเปิดอยู่แล้วให้เราแตะไปที่จุดสามจุด อ่าขวาบนนะครับมุมขวาบนนะครับผม อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเห็นว่าเล่นวิดีโอวนซ้ำเปิดอยู่นะครับผมแค่นี้ก็ เป็นอันเสร็จนะครับ เราจะ ตรวจสอบได้ยังไงว่ามันวนซ้ำจริง ถ้าไม่เชื่อก็ลองเปิด อ่า หรือว่าไม่เปิดก็ได้ให้เราทำการเลื่อนนะครับรีมารีมาจง ตรงจัดสุด วิดีโอนะครับ แล้วเราก็เพลย์ดูนะครับพอมันจบแล้วมันจะวนซ้ำไหม อ่า กลับมาเล่นที่เดิมแล้วนะครับผมวนซ้ำนะครับผม อ่าแค่นี้นะครับผมง่ายๆนะครับ ถ้าใครอยากจะปิดไม่ให้มันวนซ้ำแล้วก็แค่กดไปที่จุดสามจุดมุมขวาบน เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดปิดแตะที่ตรงเล่นวิดีโอซ้ำอีกครั้งหนึ่งมันก็จะปิดนะครับผมถ้าใครไม่ต้องการให้มันวนซ้ำนะครับผม ในกรณี เปิดนะครับวนซ้ำอย่างนี้ก็ช่วยในการไม่ว่าจะทำอะไรนะครับวนซ้ำนะครับกลับมาอย่างเช่นฟังเพลงหรือว่าดูคลิปนะครับ ฟังเพลงหรือว่าดูคลิปหรือว่าเปิดคลิปการ์ตูนให้เด็กดูนะครับพอมันจบแล้วเราจะได้ไม่ต้องมาเปิดให้เด็กดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันจะวนกลับไป ดู นะครับ จากเริ่มต้นกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงหรือว่าเปิดคลิปนะครับ ก็สามารถช่วยได้ในการ ให้วิดีโอใน YouTube มาเล่นวนซ้ำนะครับเอาละครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาวิธีการเปิดนะครับ ดูวิดีโอใน YouTube ให้มันวนซ้ำนะครับ เล่นวนซ้ำนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMac มีกุศลด้วยก็แล้วกัน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ